จังหวัดหนองคาย จัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ แก้ปัญหาเกษตรครบวงจร เสริมรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร จังหวัดหนองคายโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาทางการเกษตร ที่เป็นปัญหาเร่งด่วน ผ่านการวิเคราะห์วิจัย และให้คำปรึกษาด้านวิชาการอย่างครบวงจร วันที่ 17 ธันวาคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านเชียงอาจ ตำบลเหล่าต่างคำ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย นายสรัญศักดิ์ ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งจัดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงรับไว้ในพระราชานุเคราะห์ โดยดำเนินการครั้งแรก เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2545 และดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงบริการด้านการเกษตรได้รวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเกษตร ได้รับบริการคำปรึกษาความรู้ทางวิชาการ และการแก้ไขปัญหาอย่างครบวงจรในคราวเดียว อีกทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ด้านวิชาการ นวัตกรรม และเทคโนโลยีของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อประชาชน ภายในงานมีกิจกรรมให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่หลากหลาย ได้แก่ คลินิกเศรษฐกิจพอเพียง คลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกตรวจบัญชี คลินิกกฎหมาย คลินิกข้าว คลินิกหม่อนไหม คลินิกยางพารา และคลินิกศูนย์ส่งเสริม พร้อมนิทรรศการด้านการเกษตร การจำหน่ายสินค้าคุณภาพ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่ และกลุ่มเกษตรกร นอกจากนี้ยังมีการให้บริการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานด้านสาธารณสุข กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม รวมถึงการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด โดยมีเกษตรกรและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมรับบริการ และความรู้ทางการเกษตร เพื่อเตรียมความพร้อม สู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่กว่า100 ราย